โอเคครับ ลัคนาราศีสิงห์ ก็จะวิเคราะห์เหมือนเดิมนะก็คือตนุลักษณ์นะเป็นหลักแล้วก็การงานการเงินความรัก ก็คือพิจารณาที่กดุมภะ ปัตตนิแล้วก็กัมมะ เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตอะนะ แต่ดาวมันกุมกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีมุมสัมพันธ์ถึงอ่ะ แทบทุกเรือนมันก็เกี่ยวข้องกันหมด ตนุลักษณ์เป็นดาวอาทิตย์ สถิตในราศีกรกฎ เรือนวินาศ ไม่ต้องไปตกใจกับคำว่าเรือนวินาศอย่างที่บอกนะฮะ ย้ำเสมอ เราจะจับที่ประธานของเรื่องที่เรากำลังจะอ่านประธานของเรื่องคืออะไรตนุลักษณ์ ประธานไม่ใช่วินาศ ประธานวินาศเป็นแค่เรือนที่เข้าไปสถิตควรสนใจราศีก่อน นะตนุลักษณ์ ดาวอาทิตย์สถิต ราศีกรกฎธาตุน้ำ ซึ่งเป็นเรือนวินาศ เป็นดาวอาทิตย์ในลักษณะของคนเป็นดาวอาทิตย์ที่ลดความเย่อหยิ่งลงไม่ได้ลดลงเพราะวินาศ ไม่ได้ลด ความทะเยอทะยานเพราะวินาศไม่ใช่ ลดลงเพราะราศีธาตุน้ำ นะ ไม่ว่าดาวอาทิตย์ดวงนี้จะไปอยู่ราศีธาตุน้ำไหนก็จะมีความหมายของการลดการเย่อหยิ่งลดการจองหองลดการโทอะไรอะ ถือศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำราศีไหนนะไม่ว่าจะเป็นราศีไหน จะต้องลดทอนลงหมด ด้วยอิทธิพลของธาตุน้ำ เพราะงั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นอิทธิพลของเรือนวินาศเป็นอิทธิพลของธาตุน้ำ การลดทอนแล้วจะเกิดผลเสียไหม เดี๋ยวค่อยมาดู นะบางทีการลดทอน ผล ของดาวอาทิตย์ ตามที่กล่าว บางครั้งก็เป็นผลเสียบางครั้งก็เป็นผลดีอย่างที่ผมบอกฮะตนุลักษณ์ถ้าสถิตราศีธาตุน้ำส่วนมากแล้ว คล้ายว่าเป็นเมตตามหานิยมในตัว นะใครก็ชอบ เพราะว่าอ่อนน้อมอ่อนโยนมีมนุษยสัมพันธ์ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรือ ใครพูดอะไรมาก็ไม่ขัดอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียมันก็คือ โอนอ่อนผ่อนตามง่ายเกินไป แล้วก็มีความคิดเห็นที่ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่กล้าตัดสินใจ ในกรณีที่ตนุลักษณ์ไปอยู่ในธาตุน้ำนะไม่ว่าจะเป็นดาวอะไรจะออกแนวนี้นะฮะ ข้อเสียจะมีประมาณนั้น ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยจะกุมกับดาวพุธ ที่เป็นกดุมภะเนี่ยเรา โยงมากดุมภะทันทีเลยนะ กดุมภะอยู่ธาตุน้ำ ก็คือมีสภาวะการเงินที่ไม่เดือดร้อนสบายๆมือ คำว่าไม่เดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่ว่ารวยไม่ใช่ หมายความว่า มี100ก็สามารถอยู่ได้ด้วยเงินร้อยที่ไม่รู้สึก ขัดสน มี10 บาทก็ใช้10 บาทได้อย่างไม่ขัดสนมี10 ล้านก็ไม่ได้ กระเสือกกระสนที่จะต้องเอา100 ล้านพันล้าน ใช่ไหมฮะมันไม่ได้บอกว่ารวยหรือจน สภาวะการเงินที่สบายๆนะครับแต่คำว่าสบายๆเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องของลักษณะของบางทีมันกลายเป็นเรื่องของง่ายๆได้เช่น ใครจะหยิบจะยืม ก็ให้ได้โดยง่ายเพราะไม่ซีเรียสว่าจะโดนโกงไม่ซีเรียสว่า เขาจะเอาไปใช้อะไร ขี้สงสารและมีน้ำใจอย่างที่บอกนะครับ โดยตนุรักษ์ก็อยู่ในธาตุน้ำด้วยเพราะงั้นลักษณะนี้จะโดนยืมเงินง่ายมาก นะฮะกดุมภะก็น้ำตนุรักษ์ก็น้ำ ถูกยืมเงินได้ง่ายมาก กดุมภะ กับตนุรักษ์กุมกัน พุธก็จะส่งน้ำ อาทิตย์ก็จะส่งไฟ อันนี้แหละจะเป็นข้อเสียละ เพราะดาว กฎของดาวกุมกันเนี่ย ดาวอาทิตย์พออยู่ราศีกรกฎที่ผมพูดว่าเป็นดาวอาทิตย์ธาตุน้ำเนี่ย แต่พอกุมกับดาวพุธหรือดาวอะไรก็แล้วแต่ ดาวอาทิตย์จะส่งธาตุไฟให้ดาวพุธนะครับ ดาวเวลากุมกันเนี่ย ดาวที่ส่งธาตุไฟให้ดาวพุธแปลว่าดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะเผาเงิน ส่งความร้อนเข้าไปนะทำให้การเงินน่ะจะมองว่าเดือดร้อนได้ไหมอาจจะได้อาจจะนะอาจจะได้ หรือใช้เงินอย่างรวดเร็วได้ไหมได้อันนี้ได้เลย การใช้เงินรวดเร็วด้วยความหมายของดาวอาทิตย์คืออะไรครับ ชอบซื้อความโดดเด่นใช้จ่ายเงินเพื่อความโดดเด่นใช้จ่ายเงินเพื่อให้ตัวเองเกิดความสำคัญในสายตาผู้อื่น ใช้จ่ายเพื่อให้คนเกิดความเคารพนับถือ นะฮะ ถ้าเป็นสสก็ได้อะสสชอบซื้อเสียงอะไรเงี้ยคล้ายๆประมาณนั้นซื้อแล้วตัวเองได้ก็เกิดความสำเร็จมีชื่อเสียงนะครับ ชอบซื้อของแพงๆเพื่อให้ตัวเองดูเท่ดูสวยดูหล่อได้ไหมได้ นะฮะได้หมด แต่จะทำให้การเงินเดือดร้อนไหม ไม่ เพราะการเงินก็ยังส่งธาตุน้ำมา หาดาวอาทิตย์ก็คือมีใช้จ่ายอยู่แสดงว่าดวงนี้ มีลักษณะนิสัยคือชอบ คล้ายๆว่า ชอบใช้จ่ายเงินเพื่อให้ตัวเอง ดูดีอ่ะ จะดูดีท่าไหนรูปไหนก็แล้วแต่นะ ประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ตัวเองต้องเกิดความลำบากเพราะมัน ดาวอาทิตย์มันไม่ถึงขนาด ถ้าเป็นดาวเสาร์กุม สมมติดาวเสาร์ตนุรักษ์กุม ให้ดาวพุธเป็นกระดุมพระเหมือนเดิมนะลัคนาราศีสิงห์แล้วสมมุติเป็นดาวเสาร์เนี่ยกุมดาวพุธแทนให้ดาวเสาร์แทนเป็นแทนดาวอาทิตย์นะแบบนั้นน่ะไม่ดี ค่อนข้างไม่ดี นะฮะค่อนข้างไม่ดีแต่นี่เป็นดาวอาทิตย์ความหมายด้านบวกเขาเยอะมากว่าความด้านลบก็คือ ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็แค่ใช้จ่ายเพื่อให้ตัวเองได้หน้าได้ชื่อเสียงได้ความเคารพได้โดดเด่นแค่นั้นเองนะฮะ พุธส่งกลับมาเป็นธาตุน้ำก็การเงินก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ จะมองว่าดวงชะตานี้รวยได้ไหม พอได้อาจจะไม่ถึงกับรวยแต่ มีเงินใช้จ่ายสบายมือ นะฮะ พุธเนี่ยดาวอาทิตย์มีกุมกับดาวศุกร์ด้วยดาวศุกร์เป็นสหัชชะ อ๋อดาวพุธก่อนนะฮะพุธจะเป็นลาภะอยู่ด้วย กุมกับอาทิตย์ตนุรักษ์อาทิตย์จะส่งธาตุไฟให้ ดาวพุธดาวพุธจะส่งธาตุน้ำให้ดาวอาทิตย์ลักษณะเนี้ย ดาวอาทิตย์ที่ผมส่งธาตุไฟไปมันแปลว่า ลาภผลและโอกาสเนี่ย เกิดจากตัวเองอ่ะทำให้เป็นผลสำเร็จได้เพราะฉะนั้นดวงนี้อ่านตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้ ถ้าจะประสบความสำเร็จเนี่ย หรือได้โอกาสได้รับผลเนี่ย ทำจากตัวเองเลย ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร เพราะลาภผลมันส่งความหมายมาจากดาวอาทิตย์ก็คือสำเร็จแล้วก็ เกิดจากตนุรักษ์คือดาวอาทิตย์มันแปลว่าตัวเขาเอง นะฮะถ้าสมมุติดาวอาทิตย์นี้เป็นเจ้าเรือนของสุภะมันก็แปลว่าสำเร็จด้วยสุภะก็แปลว่าเฮ้ยเราต้องพึ่งพาผู้ใหญ่นะ ฮะถ้าสมมุติดาวอาทิตย์นี้เป็นสหัชชะมันแปลว่าสำเร็จจากเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัว เราสามารถพึ่งพาเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวได้แต่อันนี้เป็นตนุรักษ์โดยตรงแสดงว่าลาภผลและโอกาสเนี่ยจะสำเร็จได้ด้วยตัวเขาเอง นะไม่ต้องพึ่งพาใครแต่ถามว่าพึ่งได้ไหมพึ่งได้เดี๋ยวจะเห็นอีกมุมหนึ่งของดาวศุกร์ที่เป็นสหัชชะ ดาวพุธลาภะส่งธาตุน้ำให้ดาวอาทิตย์มันแปลว่าลาภผลและโอกาสเนี่ย มันมาถึงตัวเองได้แบบง่ายๆโดยถ้าความหมายของดาวพุธด้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีคนหยิบยื่นหรือให้ข้อแนะนำ ทำให้เกิดลาภผลที่ง่ายแสดงว่า ดวงนี้เนี่ย อาจจะมีโอกาสที่คนอื่นให้คำแนะนำแล้วเชื่อฟังแล้วฟังเขาแล้วเอาไปปฏิบัติแล้วก็ทำได้สำเร็จ เห็นไหมตนุรักษ์แม้อยู่ธาตุน้ำก็อาจจะพอมีดาวกลุ่มกันเยอะๆมันมีความหมายหลากหลายขึ้นเราจะเห็นว่าเขาสามารถ แปลได้ถึงความสำเร็จที่เกิดได้จากตัวเอง แต่ถ้าตนุรักษ์ ดาวอาทิตย์อยู่ธาตุน้ำโดดๆแบบนี้แล้วไม่มีดาวมากลุ่มเช่นดาวพุธเนี่ย แล้วความหมายมันไม่มีเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเราจะเห็นแต่ดาวอาทิตย์ที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะฮะมีน้ำจิตน้ำใจแต่เราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเขาจะสำเร็จด้วยตัวเองได้ไหม วิธีการเงินเขาเป็นไงตรงนี้เราสามารถรู้ได้ว่าโอเคคนคนนี้น่าจะมีความสามารถในระดับหนึ่งที่สามารถใครแนะนำอะไรเข้ามาเนี่ยเขาสามารถนำไป คิด แล้วก็ลงมือทำ ทำให้เกิดลาภผลและโอกาสสำหรับตัวเขาเองได้ นะฮะ ดาวอาทิตย์กุมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็จะเป็นสหัชชะ แล้วก็ กัมมะ สหัชชะ ก็คือคนใกล้ตัวหรือเพื่อนฝูงหรือพี่น้อง ดี ส่งธาตุน้ำมาให้เดี๋ยวนะฮะลบอันบนนี้ก่อน ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ส่งธาตุน้ำมาเนี่ยทำให้ดาวอาทิตย์รู้สึกว่าโอเคเพื่อนฝูงทุกคน โอเคกับเขาอะก็คือส่งธาตุน้ำมาทำให้เกิดความสุขความสบายใจอะไรเงี้ยฮะ มีคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่ดี ดาวอาทิตย์ส่งธาตุไฟไปไม่ได้แปลว่าดาวอาทิตย์ส่งธาตุไฟแล้วทำให้ดาวศุกร์เกิดความร้อนรนนะ มันแปลว่า เพื่อนฝูงใกล้คนใกล้ตัวเนี่ยสามารถมีได้รับความสำเร็จ ที่ดีที่ โดยมาจากตนุรักษ์หรือประมาณว่าตนุรักษ์เนี่ยสามารถนำพาให้คนใกล้ตัวเนี่ยไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆตัวเองได้ นะฮะ มันประมาณนี้มันไม่ได้แปลว่าอาทิตย์ส่งไฟไปแล้วจะเผาแปลว่าไม่เอาเพื่อนหรือเย่อหยิ่งจองหองทำให้เพื่อนไม่คบไม่ใช่นะเพราะยังไงดาวศุกร์ต้องส่งธาตุน้ำมาให้ดาวอาทิตย์ตลอดเวลา นะครับอาจจะมีอยู่บ้างถ้าดาวอาทิตย์ กลุ่มเนี้ยดาวอาทิตย์อาทิตย์กับศุกร์เนี่ยกลุ่มกันในราศีธาตุไฟอย่างเงี้ยหรือธาตุลมอย่างเงี้ยอาจจะเกิดผล ข้อเสียอยู่บ้าง นะฮะหรือเกิดผลเสียมากกว่าผลดี แต่ทีนี้เขาอยู่ในกลุ่มของราศีกรกฎที่เป็นธาตุน้ำดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวที่มีน้ำใจน้ำจิตน้ำใจไม่เย่อหยิ่งจองหองไม่ถือตัว นะครับ การที่จะแสดงออกกับบุคคลอื่นก็จะออกในแนวของดาวอาทิตย์ในราศีธาตุน้ำ เพียงแต่ว่าพอกลุ่มกันเนี่ยเราต้องอ่านผลของมันโดยธาตุ ของดาวให้ออก ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นดาวธาตุอาทิตย์ธาตุน้ำก็ยังอ่านเป็นธาตุน้ำจากดาวอาทิตย์ส่งมาไม่ใช่ดาวอาทิตย์ยังเป็นไฟอยู่เพียงแต่ว่าสถิตราศีกรกฎเนี่ยเราต้องอ่านว่าเป็นดาวอาทิตย์ธาตุน้ำ ศุกร์ยังเป็นกัมมะอยู่ด้วยนะครับศุกร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะอยู่ด้วย กัมมะคือส่งธาตุน้ำมาแปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่รู้สึกว่างานทุกอย่างมันง่ายไปหมด จะอ่านว่าชอบงานง่ายๆก็ได้นะชอบงานง่ายๆก็ได้หรือทุกอย่างง่ายไปหมดก็ได้ อ่านได้สองอย่าง ในมุมนี้นะถ้าไม่มีดาวพุธมาเกี่ยวข้องนะมีสิทธิ์ว่าจะอ่านว่า เจ้าชะตาชอบงานง่ายๆก็ได้ แต่ตรงนี้มันบางทีมันก็มีข้อ จำกัดบางอย่างที่จะต้อง ดูมุมสัมพันธ์อื่นคือเพิ่มเติม นะครับ แต่ที่แน่ๆศุกร์ กัมมะส่งธาตุน้ำให้มันแปลว่าเจ้าชะตามีความสุขกับการทำงาน อ่านในมุมนี้ได้เลยมีความสุขกับการคนที่มีความสุขกับการทำงานก็คือคนขยันได้ไหมได้ ถึงแม้บางครั้งผมจะมองว่าตนุลักษณ์สถิตราศีธาตุน้ำเนี่ยไม่ค่อยขยันจริงไหมผมชอบพูดบ่อยๆแต่พอมีดาวกุมกันทำให้เกิดปัจจัยเรื่องราวที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องไม่อ่านว่าไม่ขยันไม่ได้แล้วนะเพราะนี่เพราะบอกว่า เป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานคนที่มีความสุขกับการทำงาน มันก็ต้องขยันนะ <laughs> ขยันโดยธรรมชาติอ่ะเพราะว่าหยิบจับอะไรก็มีความสุขไปหมดทำแล้วมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับ และดาวอาทิตย์ก็ส่งธาตุไฟกลับมาให้ดาวศุกร์มันแปลว่าการงานทุกอย่างก็สำเร็จได้ด้วยเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นคนคนนี้ ตนุรักษ์อยู่ธาตุน้ำปกติต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นเนี่ย แต่ดวงนี้ไม่จำเป็นเลยนะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเลย ผมยังไม่ได้อ่านเรือนวินาศเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ยังไม่จำเป็นเลย ยังไม่ต้องอ่านเราหาเรื่องราวประธานให้ได้ก่อนไอ้เรื่องวินาศเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับอ่านให้เห็นตัวตนของตนุลักษณ์ก่อนแล้วก็ดาวที่กุมก็ต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้เกิดปัจจัยเรื่องราวอะไรบ้าง ตรงนี้จะเห็นว่าโอเค คนนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครแต่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ให้ยิงนะ <laughs> ไม่ใช่นะหมายความว่า ตัวเองสามารถที่จะสร้างทั้งลาภผลโอกาส สร้างเรื่องการงาน ทุกอย่างด้วยตัวเองได้เลย และเป็นคนอ่อนน้อมด้วยดาวที่อยู่ธาตุน้ำอ่อนน้อมคือใครพูดใครแนะนำอะไรก็รับฟังรับฟังแล้วนำไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จ นะครับ จะเห็นว่า3ดาวเนี่ย ทำให้เกิดเห็นผลของตนุลักษณ์ด้านดีมากๆมากๆเลยอันนี้อ่านด้านดีมากๆนะ <laughs> ยังไม่อ่านด้านร้ายนะด้านร้ายมันคงมีอ่ะแต่อันเนี้ยเราจะพูดในมุมต่อไป จะเห็นว่าตนุลักษณ์ดาวอาทิตย์เนี่ยมีมุมสัมพันธ์ที่เกิดจากดาวพฤหัสมาด้วย พฤหัสเป็นอะไรครับมรณะ และปุตตะ ปุตตะก่อน ปุตตะดาวพฤหัสอยู่ในราศีธาตุน้ำเป็นปุตตะ เป็นยังไง อ่อนโยน บุตรบริวารดีเพราะฉะนั้นคนคนนี้มีบริวารที่ดีมีบุตรก็จะดีเช่นกัน เชื่อฟัง นะครับเชื่อฟัง มรณะ เช่นกันผมก็จะพูดมรณะอยู่2ประเด็นก็คือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกับ ต่างประเทศชาวต่างชาติอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น พอเป็นธาตุน้ำตีโกนมามันก็แปลว่าโอเคเลยสำหรับคนคนนี้ นะครับ สำหรับคนนี้นี่สามารถที่จะ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้อย่างดีมาก หรือ ถ้าเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็เกิดความราบรื่น ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย นะ อังคารกับราหูที่ราศีมังกร ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ เกิดสภาวะของการหยุดชะงักหรือแป๊ก นะฮะ อังคารมาจากไหนอังคารมาจากพันธุ แล้วก็สุภะ ถ้าอ่านในมุม ความรับผิดชอบก็ประมาณว่า น่าจะนะและเป็นเนินอริด้วย น่าจะ มีผู้ใหญ่ในครอบครัวในบ้านที่เจ้าชะตาจะต้องดูแล รับผิดชอบ เราจะไม่มองว่าเป็นตัวถ่วงเพราะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือคุณแม่เนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของการป่วย แล้วต้องดูแล อย่างใกล้ชิด ทำให้ มันอาจจะเป็นทำให้เกิดการติดขัดหรืออะไรอันนั้นมันเป็นเรื่องของการใช้คำพูดแต่ผมมองว่าเป็นการต้องทดแทนบุญคุณ เจ้าชะตาจะต้องได้โอกาสนั้นแน่นอนแล้วตนุรักษ์ก็เล็งใส่เหมือนกัน ใช่ไหม มันเป็นลักษณะของการโอเคผู้ใหญ่ในครอบครัวคือพันธุกับสุภะ ต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าชะตาก็ส่งธาตุน้ำกลับว่าโอเคไม่มีปัญหา ดูแลได้อย่างดีนะครับ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ตรงนี้ อาจจะมีปัญหา เรื่องการมีคู่ครอง นะ แต่โดยที่ตนุรักษ์อยู่ในราศีธาตุน้ำส่งธาตุน้ำไปเนี่ยน่าจะประมาณว่า take care ดูแลได้แต่เพียงแต่ว่าคู่ครองเนี่ยไม่พัฒนาตัวเองในการที่จะ มองย้อนกลับหรือตอบแทนความรู้สึกซึ่งกันและกันตรงนี้อาจจะไปเกิดปัญหาได้เลย แต่ ดาวอังคารเนี่ยเป็นพันธุด้วยใช่ไหมผมบอกว่า เรื่องของการมีคู่ครองเนี่ย ผลเสียที่จะเกิดขึ้นส่วนหนึ่งมันมาจากการสังเกตจากดาวพันธุด้วย งั้นพันธุของเจ้าชะตาเนี่ยอยู่ในราศีมังกรเนี่ย มันก็แปลว่าถ้ามีครอบครัวแล้วจะเกิดแบบประมาณว่าไม่เกิดความสุขอ่ะ ไม่มีการเอื้อเฟื้อไม่อะไรประมาณเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าลัคนาราศีสิงห์ มีปัญหาในเรื่องการมีคู่ครองแน่นอน มีปัญหาเรื่องคู่ครองแน่นอนเลยนะครับแล้วดาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะพึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่ไม่ได้ ค่อนข้างเลยนะว่าไม่ได้ แนวโน้ม เพราะฉะนั้นลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้อย่างดี พึ่งพาผู้ใหญ่ สมมุติว่าต้องการให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนหรือ ช่วยส่งเสริมคงยากนิดนึง และผู้ใหญ่นั้นน่าจะประมาณว่า เห็นแก่ตัวด้วยอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คง เดินด้วยกำลังขาตัวเองดีกว่า ทีนี้ กลับมาที่คำว่าวินาศ สรุปแล้ววินาศจะมีผลอะไรกับเจ้าชะตาไหม มีแน่นอนครับยังไงก็ต้องมีเพราะเขาไปสถิต มันก็ออกแนวว่าประมาณว่าใจดีมากเกินไปชอบช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป นะฮะแล้วก็โอนอ่อนผ่อนตามผู้อื่นมากเกินไป ดวงนี้ถ้าจะมองว่ามีโอกาสในการถูกหลอกถูกโกงได้ไหม มีโอกาสสูง เพราะในเมื่อ ทั้งการเงินทั้งตนุรักษ์อยู่ในราศีธาตุน้ำแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า สบายมากเหลือเกินไม่มองในมุมลบเลย มองในมุมดีหมดอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ใครหยิบใครยืมใครอะไรจะโกงไม่สนไม่แคร์ ไม่ใช่ไม่สนไม่แคร์เพราะมีเยอะนะแต่เพียงแต่ว่า ไม่คิดว่าเขาจะโกงประมาณนั้น นะฮะ เพราะฉะนั้นดวงอย่างเงี้ยผมถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ต้อง พัฒนาตัวเองในลักษณะของการว่าต้องคิดซะหน่อยว่า ใครจะหยิบจะยืมหรือไปค้ำประกันใครหรือไปช่วยเหลือใครต้องคิดเยอะๆนิดหนึ่งเรื่องน้ำใจอ่ะมันเรื่องเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องคิดเยอะนิดหนึ่ง เยอะมากกว่าคนปกตินิดหนึ่งเพราะคนปกติเขาคิดอยู่แล้วแต่ดวงตนุรักษ์ประมาณนี้อาจจะคิดน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะ แล้วเนี่ยวินาศเนี่ย เป็นดาวจันทร์ ไปอยู่ราศีกรกฎ กรณีที่หนึ่งเนี่ย มันแปลว่าข้อเสียของตัวเองก็คือเหมือนกับว่า มีมุมมองของตัวเองมากเกินไปเหมือนกับว่าประมาณว่า ไม่พยายาม มองโลกในแง่ร้ายหรืออะไรพวกนี้ครับประมาณนั้นนะ มีความคิดดีเกินไปประมาณนั้นไม่ได้เสียหายนะแค่ปรับปรุงตัวนิดนึงปรับทัศนะ ความคิดนิดเดียวเท่านั้น ตรงนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งดาวจันทร์กุมกับดาวเสาร์อันนี้แหละเนี่ยจะเป็นข้อเสียมากๆเลย นะฮะผมมองว่า ไอการที่มุมมองดีเกินไปเนี่ยแหละมันจะไปเกิดผล เสียที่รุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นดวงนี้มีโอกาสสูงฮะมีโอกาสสูง เพราะว่ากลุ่มของดาวที่อยู่ในเรือนอริเนี่ย มีแนวโน้มจะทำให้เกิดประมาณว่าเป็นหนี้สินลุงลัง ยาวนาน เพราะฉะนั้นดาวเล็งที่ดาวปัตตนิก่อนเลยว่าถ้าทำการค้ามีหุ้นส่วน จะถูกไอ้หุ้นส่วนนี่แหละฮะ ทำให้เกิดเรื่องหนี้สินลุงลังติดตามไป ประเภทว่าหนี้สินต้องผ่อนระยะยาวหรืออะไรเงี้ยหรือมองอีกมุมเรื่องของอังคารพันธุก็ประมาณเป็นเรื่องของ การที่มีต้องผ่อนบ้านระยะยาว นะฮะเป็นภาระติดตัวระยะยาวซึ่งมันก็คง ไม่ผมการันตีว่าเรื่องผ่อนบ้านไม่ใช่ปัญหาใหญ่เป็นปัญหาที่เจ้าชะตารับได้แต่ไอ้ราหูที่เป็นหุ้นส่วนหรืออะไรพวกเนี้ย อันนี้จะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่อาจจะรองรับได้ยาก งั้นดวงนี้ถือว่าดีในระดับหนึ่งดีในระดับหนึ่งที่แค่ปรับปรุง ทัศนะความคิด ในเรื่องของการใจดีให้ใจแข็งขึ้นนิดหนึ่งและจะดีมากเลย โอเคครับ ผ่านเรื่องของ ราศีสิงห์ละ